ในการเดินมรรคด้วยการให้ทานว่าให้ทานอย่างไรจะหลุดพ้นได้ก็คือ ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่เป็นมลทิน การตระหนี่จะหมดไปได้อย่างไรพระองค์ก็บอกว่า ให้ทานก่อนบริโภค นะที่พระเจ้าตรัสเนี่ย บอกภิกขุทั้งหลายถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างเรารู้ไซ หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภค นะ ถ้าไม่ได้ให้ทานก่อนเนี่ยจะไม่บริโภค อันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นถ้าเราทำอย่างเนี้ย นะมลทินคือความตระหนี่เนี่ยจะไม่ครอบงำจิตเรา ก็ตรงๆง่ายๆนะไม่ได้มีอะไรยาก มันจะไปตรงกับที่พุทธเจ้าตรัสในเรื่องของทิฏฐิอันเป็นอริยะ ที่มีอยู่7ข้อ ที่ตรัสอยู่ในเรื่องของสารานิยธรรม6ประการถ้าเราจำกันได้ในข้อที่6เนี่ย ข้อที่6ซึ่งพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุด นะเป็นยอดยึดคุมธรรม6ประการนี้ไว้ คือ ทิฏฐิอริยา ทิฏฐิอันเป็นอริยะ นะก็คือองคุณของโสดาบัน7ประการ หนึ่งในนั้นก็คือการได้โภคทรัพย์มาแล้วเนี่ย นะให้รู้จักแบ่งปัน นะไม่เกียดกันไว้บริโภคแต่ผู้เดียว โดยที่สุดแม้แต่ว่าสักแต่ว่าอาหารที่ได้จากบิณฑบาต ก็แสดงว่าอาหารที่ได้จากบิณฑบาตเนี่ยพุทธเจ้าก็ อนุญาตให้แบ่งปันใช่ไหม นั้นอาหารที่ได้จากบิณฑบาตแง่มุมหนึ่งก็คือต้องถึงสงฆ์ก่อน นี่ถึงสงฆ์ละถึงเราละ จากนั้นพอถึงเราแล้วเนี่ยเราก็แบ่งก่อนบริโภค นะ นั้นเราก็แบ่งให้สงฆ์ด้วยกันเองที่นั่งในอาสนะข้างเคียง นะ เพราะว่าของหรืออาหารที่ได้จากฆราวาสที่นำมาถวายเนี่ยต้องถึงแก่สงฆ์ก่อน โดยวินัย นะ พุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตอนุญาตให้ถึงแก่บุคคลอื่นได้สองบุคคลเท่านั้นคือใครตอบ มารดาและบิดาเท่านั้น นะ ยกเว้นให้สองบุคคลเท่านั้น นั้นถ้าเราบิณฑบาตมาได้เนี่ยเราเอาไปให้มารดากับบิดาเนี่ยไม่ผิด การละความตระหนี่เนี่ยต้องการมองมาที่ตัวเองเท่านั้น เพื่อที่ตรงนี้จะเป็นหนทางเข้าสู่มรรคผล เพราะมันต้องเข้าไปสู่การละนามธรรมอีก4ตัวคือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ซึ่งสี่ตัวนี้ให้แล้วต้องไม่เอาคืน เช่นถ้าเราให้วิญญาณไปแล้วเนี่ยสละละไม่เอาวิญญาณอย่าไปเอาวิญญาณมา อย่าเอามาคืน นะ สังสารวัฏต่อไปก็จะไม่มีถูกต้องไหมนั่นแหละแต่ถ้าเราเอาคืนเนี่ยทุกวันนี้เราเอาคืนไง สละแล้ว จับมโนดวงใหม่ต่อสละแล้วจับมโนดวงใหม่ต่อนี่คือปัญหาสังสารวัฏก็เลยต่อเนื่องจับต่อเพราะอะไร เพราะพอใจ พอใจเพราะ สัตตานังไปดูแต่อัสสาทะของมโนถูกต้องไหม รสอร่อยของมโนก็เลยพอใจจับอกจับใจ ยึดติดนะ เพราะความตนีใช่ไหมมาจากการยึดนะใช่ไหม เพราะยึดไงใช่ไหมก็เลยหวงกั้นใช่ไหมตนีหวงกั้นน่ะใช่ไหมมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นน่ะปฏิจจสุปาโทของตรงเนี้ยใช่ไหม พอถอยมาก็จับอกจับใจไงใช่ไหม เพราะเราอะไรเราพอใจ นั้น เราก็ต้องวางความพอใจให้ได้ นั้นเวลาวางความพอใจเนี่ยไปวางความพอใจคนอื่นหรือวางความพอใจเรา ถูกต้องไหมแต่นั้นถ้าเราให้ทุกครั้งแล้วเราไม่มองมาที่เราเนี่ยว่าเราจะสละละตรงเนี้ย เราก็ไม่ได้การละวางความพอใจตัวเราไงใช่ไหม ดังนั้นการเป็นพ่อครัวที่ฉลาดมันก็ได้แง่มุมหนึ่งคือคุณจะรู้จักสังเกต การเกิดการดับ และนำมาเป็นประโยชน์ต่อการปล่อยวางนั่นคือประเด็นหนึ่ง แต่ประเด็นตรงนี้ ต้องการเข้าถึงการ วางความพอใจในส่วนของตัวเอง ซึ่งจะต้องนำไปใช้กับนามธรรมอีก4ตัว คือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เนี่ย เพราะนั้นพระเจ้าถึงให้เข้าประเด็นตรงนี้ ตั้งแต่การให้ทานในส่วนของรูป นั้นการให้ทานของเราในเบื้องต้นคือส่วนของรูปแค่นั้นนะ ขันเดียวเองนะจาก5ขันน่ะถูกต้องไหม เราจัดการแค่รูปแค่นั้นเอง และรูปเนี่ยเรายังเป็นรูปภายนอกด้วยนะ ยังไม่ได้รูปภายในด้วยนะ ใช่ไหม แต่เดี๋ยวมันพ่วงกันละเอาภายนอกก่อนว่านั่นของเราเนี่ย เพราะแขนขายังของเราอยู่ใช่ไหมเราไม่ได้สละแขนสละขานะ เพราะนั้นเราสละส่วนอื่นไปก่อน นะ พิจารณาเนี่ยไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนั้นเห็นไหมการละความตนี มันต้องมองมาที่ตัวเราไม่ได้มองที่คนอื่น ไม่ได้มองว่าเขามีเยอะแล้วเราจะไม่ให้ ไม่เกี่ยว อย่างนี้เราก็ไม่ต้องช่วยชาติงบประมาณชาติมีเป็นแสนแสนล้าน <laughs> อย่างนี้เราก็ไม่ต้องช่วยชาติชาติรวยแล้วใช่ไหมแต่เราต้องมองมาที่ตัวเราเราจะสละ เราจะสละทุกคนจะสละเพื่อช่วยชาติช่วยสังคมช่วยมิตรสหาย ใช่ไหมอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมแง่มุมการละความตนี เพราะนั้น เรามาเจอพุทธวจนะบทนี้นี่ถือว่าเป็น คุณูปการนะเพราะอะไรเพราะว่า คำพระศาสดาที่บอกนิสรณะในการให้ทานว่าให้ทานแล้วปรินิพพานได้เนี่ยจะต้องทำอย่างไร แล้วสังโยชน์ในข้อที่ละความตนี ที่พระองค์ จับเอาไปไว้ตรงตำแหน่งของอวิชชาเราก็ไม่เคยเจอกันอาจารย์ก็ไม่เคยเจอพอมาจับเรื่องสังโยชน์อ้าวมีสังโยชน์ การละความตนีขึ้นไปถึงอวิชชาเลยเหรออยู่ระดับเดียวกับอวิชชาเลย มันคือตนีอะไร เราจะนึกไม่ออกใช่ไหมเพราะเรามองเรื่องความตนีแต่วัตถุเข้าของไงใช่ไหมพอพูดเรื่องตนีปุ๊บก็จะนึกแต่วัตถุเข้าของ เราไม่ได้มองมาถึงนามธรรม แต่พอมาเราเพราะเหตุที่เราเข้าใจเรื่องจิตมโนวิญญาณเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปปาโท ของการเกิดการทะเลาะวิวาทการหวงกั้นใช่ไหมการแข่งแย่งขึ้นมาอ๋อเป็นเพราะความตนี ปุ๊บมันก็มาเชื่อมโยงกันได้โอ้นี่ นั่นแสดงว่าความตนีนี้ก็คือการตนีจิตมโนวิญญาณนั่นเองนะ จากผืนนามาสู่เมล็ดพืชหรือจากฉากมาสู่ลำแสงใช่ไหมเพราะนั้น ในส่วนของแสงเนี่ยก็คือมโนเนี่ย <coughs> มโนมาก่อนมาเป็นวิญญาณแล้วมาจิตแล้วพอถอยไปเนี่ยถอยจากจิตมาวิญญาณมาปุ๊บมโนเนี่ย เราเกาะมโนตั้งแต่แรกเลยเพราะอวิชชาสัมผัสเกาะพับเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดมโนดับระหว่างนั้นดับปุ๊บเนี่ยเกาะใหม่ไหมเกาะใหม่ ถ้าไม่เกาะใหม่คือหลุดพ้นไง ใช่ไหม ถ้าไม่เกาะใหม่สังคตะธรรมไม่มีสังคตาธาตุไม่มีก็อยู่แต่อสังคตะ ซึ่งเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เพราะว่า กุมารกุมารีจะวางฉันทะราคะนันทิตัณหา โดยวางเอง โดยไม่ต้องรู้ อุบายวิธีไม่ต้องรู้มรรคแปดเป็นไปไม่ได้ นั้นการจับยึดมันมีมาเนิ่นนานตลอดสังสารวัฏหาต้นหาปลายไม่ได้ว่าเราหลุดเข้ามาเมื่อไหร่ นะ แต่หลุดเข้ามาแล้วนะ่ะด้วยเหตุอะไรก็ด้วยฉันทะราคะนันทิตัณหานั่นเองใช่ไหม ดังนั้นเมื่อสี่อย่างนี้ มีฉันทะราคะนันทิตัณหามี นะ นั่นคือเรามีหน้าที่ดับเย็นตรงนี้ เพื่อไม่จับสังคตะ นะไม่จับขันธ์ห้าอีกต่อไปใช่ไหมนั่นคือการหลุดพ้นจากขันธ์ห้า นั่นคือการที่ กุมารกุมารีเนี่ย ปราศจากฉันทะราคะนันทิตัณหาแล้ว เรือนน้อยๆก็เป็นเรือนน้อยๆขันธ์ห้าก็เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าคือเรือนน้อยๆ กุมารกุมารีก็เป็นกุมารกุมารีไป แต่เป็นกุมารกุมารีที่อิสระและ ไม่อาลัยไม่เสียดายในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน